หนึ่งปัญหากับหมออาสาแปซิฟิก
วันนี้ได้รับเกียรติจากแพทย์หญิงธิดากานต์ รุจิพัฒนกุล เป็นแพทย์วุฒิบัตรเวชศาสตร์ชะลอวัยสหรัฐอเมริกานะครับ คุณหมอครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณอธิสุขนะคะ
ครับ คุณหมอครับ วันนี้ต้องรบกวนสอบถามคุณหมอเกี่ยวเรื่องของการดื่มน้ำเย็น
ค่ะ
อันนี้โดยส่วนตัวเป็นเรื่องที่ผมสนใจมากนะครับคุณหมอ นะได้ยินมาเยอะมากๆเกี่ยวกับเรื่องของการดื่มน้ำเย็นมันส่งผลเสียต่อสุ่ขภาพด้านนั้นด้านนี้ถามคุณหมอก่อนว่ามันแตกต่างกันยังไงน้ำอุณหภูมิปกติกับน้ำเย็นนะครับ
ค่ะ ใช ค่ะ ค่ะ อ่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคะถึงเอ่อเราดื่มน้ำเย็นเข้าไปเนี่ยนะคะ
ครับ
พอน้ำได้ผ่านช่องปากผ่านหลอดอาหารลงไปถึงกระเพาะอาหารเนี่ยเอ่อมันก็จะมีการแลกเปลี่ยนอุณหภูมิจนจริงๆแล้วมันก็กลายเป็นน้ำอุณหภูมิปกติ
อืมครับ
นะคะไม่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 ได้ต่างกันนะคะง่ายๆเลยแค่เราลองเอาน้ำเย็นมาอมในปากสักแป๊บเดียวอะค่ะ
ครับ
พอบ้วนออกมามันก็กลายเป็นน้ำอุณหภูมิห้องแล้วอุณหภูมิปกติแล้วไม่ได้ไม่ได้เย็นตลอดไปถูกไหมคะ
อืม ครับ
ทีนี้เนี่ยตอนช่วงที่ ก่อนหน้านี้มันจะมีเรื่องของ forward mail หรือส่งข้อความมาตามไลน์อะไรต่างๆค่อนข้างเยอะ
ครับ
ว่าการดื่มน้ำเย็นเนี่ยบางบางคนก็บอกว่าอาจะช่วยให้ผอมลงได้
ครับ
นะคะ
ครับ
บางคนก็บอกว่าเอ๊ะการดื่มน้ำเย็นจะทำให้เป็นมะเร็งหรือเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจ
ฮะ
หรือบางคนก็บอกว่าการดื่มน้ำเย็นทำให้ไตทำงานหนักอะไรต่างๆซึ่งพอหมอได้รับพวกข้อความเหล่านี้เยอะๆก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะมันไม่ใช่แล้วนะ
ครับ ไม่ใช่เหรอครับคุณหมอ
เออใช่ก็เลยมาเขียนบทความว่าจริงๆแล้วเนี่ยอย่างในเรื่องของลดน้ำหนักก่อนนะคะ
อืม ครับ ครับ
การดื่มน้ำเย็นเนี่ยไม่ได้ช่วยในเรื่องของการลดความอ้วน
ครับ
ไม่ใช่ว่าดื่มแล้วมันจะไปบล็อกไขมันหรืออะไรได้นะคะ
อ่าครับ
จริงๆแล้วเนี่ยง่ายๆคือแต่การดื่มน้ำเปล่าเนี่ยแทนที่เราจะดื่มน้ำอัดลมหรือน้ำหวานอันนี้ช่วย
อ๋อครับ
นะคะก็คือเปลี่ยนจากน้ำหวานเนี่ยมาเป็นน้ำน้ำเปล่าเนี่ยโอเคแต่ไม่จำเป็นว่าต้องเย็นหรือไม่เย็น
ครับ
นะคะความเชื่อเรื่องสองว่าเอ๊ะการดื่มน้ำเย็นหลังอาหารมันจะทำให้ไขมันดูดซึมมากขึ้นก่อให้เกิดมะเร็งหรือหลอดเลือดหัวใจซึ่งประเด็นนี้ไม่มีข้อมูลทางการแพทย์เลยว่าว่ามันจริงนะคะ
ครับ อืม ครับ
หรือเรื่องของการทำงานของไตเนี่ยจริงๆแล้วน้ำเย็นหรือน้ำอุณหภูมิปกติเนี่ยไม่ได้ต่างกันในเรื่องของว่าจะให้ไตทำงานหนักไม่หนักนะคะ
ครับ
เออเพราะฉะนั้นก็ไม่จริงอีกเช่นกัน
ครับ
นะคะแล้วก็มีอีกอันนึงที่หมอได้ยินมาว่ามีคนเชื่อว่าเอ้ยดื่มน้ำเย็นมากๆจะทำให้กล้ามเนื้อแขนขาอ่อนแรงซึ่งอันนี้ก็ไม่เกี่ยวอีกเช่นกันนะคะ
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยการดื่มน้ำเย็นก็ไม่ได้อันตรายอะไรเพียงแต่ว่าหมอว่ามันอาจจะมีแค่สองเรื่องก็คือว่าในบางคนที่มีปัญหาเรื่องรากฟันนะคะอายุมากแล้วการดื่มน้ำเย็นอาจทำให้เสียวฟันนะคะ
ครับ ครับ อืม
แล้วก็สองก็คือว่าน้ำแข็งที่นำมาทำน้ำเย็นเนี่ยถ้าตัวน้ำแข็งมันไม่สะอาดใช่ไหมคะ
ครับ
มันก็อาจจะส่งผลให้เกิดการท้องเสียอาหารเป็นพิษได้ นะคะ ก็คงจะมีแค่สองข้อละมั้งคะที่จะเป็นอันตรายกับสุขภาพ
อืม โอ้ที่พูดมามีแค่สองข้อเองครับคุณหมอ
ก็ น่าจะ ใช่ค่ะ ก็คือมันก็คงมีแค่นี้แต่ที่เหลือเนี่ยไม่ใช่ความจริงเลยนะคะ
อืม ครับอย่างอย่างอย่างเรื่องของอ่าการดื่มน้ำแล้วทำให้ไตทำงานหนักเนี่ยเคยได้ยิน
อืม
อีกเรื่องหนึ่งที่มันควบคู่ไปด้วยคุณหมอคือหมายถึงว่า
ค่ะ ค่ะ
ดื่มน้ำเย็นมากๆในในในครั้งเดียวคือไม่ได้ดื่มทั้งวันแต่ว่าอ่าน้ำเย็นขวดหนึ่งแล้วอัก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 เลยอย่างเงี้ยคุณหมอ
อ๋อ อ่าคือการดื่มจริงๆอันนั้นน่ะไม่ว่าจะน้ำเย็นหรือไม่เย็นเนี่ยถ้าเราดื่มอัดเข้าไปอักอักอักเข้าไปเลยเนี่ยอันเนี้ยไม่ดีนะคะอ่าเพราะว่าอ่าร่างกายเราเนี่ยมันจะต้องมีสมดุลของเกลือแร่แล้วก็น้ำในร่างกายซึ่งถ้าเราดื่มมากแบบ
อย่างนั้น อ่าครับ ครับ
ทีนึงหลายๆลิตรอย่างรวดเร็วเนี่ย
ครับ
อันเนี้ยก็จะเกิดภาวะ water intoxication คือร่างกายมันปรับสมดุลน้ำกับเกลือแร่ไม่ทัน
ครับ
นะคะก็จะเกิดอันตรายได้
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วการดื่มน้ำที่ถูกต้องเนี่ยการจิบจิบไปเรื่อยๆนะคะระหว่างวันหรือเวลาเราออกกำลังกายก็เช่นกันก็คือออกแล้วก็พักจิบน้ำพักจิบน้ำนะคะไม่ใช่ว่าโอ้ไม่แบบไม่ดื่มเลยแล้วพอดื่มทีก็ดื่มเยอะๆอันนี้ไม่ถูกต้อง
ครับ ครับ อืม ค่อยดื่มไปเรื่อยๆค่อยๆซึมไปเรื่อยๆอย่างนี้ดีกว่า
ใช่อย่างนั้นดีกว่าค่ะ
อืมครับครับแล้วอย่างเวลาเราดื่มน้ำเย็นนะรู้สึกว่าอ่าพอดื่มปุ๊บน้ำเย็นอ่ารู้สึกว่าตรงตรงทางเดินอาหารมันเย็นหรือบางทีมันเย็นจี๊ดขึ้นสมองอย่างนี้คุณหมอคืออะไรครับ
ค่ะ อ่าใช่ค่ะคือเพราะว่าเวลาเราดื่มไปเนี่ยอย่างที่บอกว่าอ่าที่เรารู้สึกบางคนบอกว่าเอ๊ะเวลาดื่มน้ำเย็นหรือว่าไอศครีมเย็นๆแล้วมันจี๊ดขึ้นมาใช่ไหมคะ
ครับ
เพราะว่าเพราะว่ามันมีการ ส่งถ่ายอุณหภูมิกันนะคะระหว่างร่างกายเราแล้วก็ตรงโพรงไซนัสนะคะ
ครับ ครับ
กับในส่วนของน้ำที่ดื่มเข้าไปนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็อาจจะทำให้บางคนเนี่ยบอกว่าเอ๊ะจี๊ดขึ้นมาที่โพรงไซนัสหรืออะไรต่างๆอันนี้เกิดได้นะคะแล้วก็เรารู้สึกเย็นเข้าไปในหลอดอาหารหรืออะไรมันมันเป็นไปได้นะคะเพราะว่ามัน
ครับ ครับ ครับ
อุณหภูมิมันต่างกันนะคะกับอุณหภูมิในร่างกายเรานะคะเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะมีความรู้สึกมันได้แต่ว่า
อืม
มันไม่ได้เป็นสิ่งที่เป็นอันตรายนะคะ
อ๋อครับมีครับมีคำถามว่าคุณหมอบอกว่าอ่าหลังออกกำลังกายที่มีเหงื่อเยอะๆร่างกายมีอุณหภูมิเยอะๆเนี่ย พออันนี้เรื่องของการดื่มน้ำเย็นเข้าไปทันทีมันมันมีผลเสียอะไรไหมครับ
ค่ะ การดื่มน้ำเย็นหลังออกกำลังกายมีผลเสียอะไรไหม
ครับ
ไม่มีผลเสียอะไรค่ะสามารถดื่มได้ค่ะ
อ๋อครับก็ยังยังยังไม่ยังไม่พบผลเสียอยู่ดีนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
<laughs> ครับครับ ครับขอขออีกคำถามเนี้ยคุณหมอเรื่องของการเอ่อเมื่อเมื่อครู่นี้พูดถึงการดื่มน้ำเย็นหลังอาหารทำให้ไขมัน ดูดซึมมากขึ้นอันนี้คุณหมอตอบแล้วว่าไม่จริง
ไม่จริง
นะครับไม่มีข้อมูลทางการแพทย์ที่
ค่ะ
ที่ที่เกี่ยวข้องเลยแล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วมีความเชื่อหนึ่งเรื่องเรื่องของการดื่มน้ำอุ่นหลังทานอาหารล่ะครับอันนี้มีเกี่ยวข้องกับการดูดซึมไขมันไหมฮะ
อืม มันจะหมายถึงว่าเชื่อว่าดื่มน้ำอุ่นหลังทานอาหารแล้วจะเกิดอะไรขึ้นคะ
ใช่อ่ารู้รู้สึกเหมือนกับว่ามันเคยได้ยินว่าดักไขมันประมาณอย่างนั้นนะคุณหมอ
อ๋อไม่ไม่ได้ดักไขมันค่ะอันนี้ก็ไม่จริงค่ะ
ครับ ไม่เกี่ยวอีกเหมือนกัน
ใช่ค่ะ แต่หลังอาหารแน่นอนเราควรดื่มน้ำถูกไหมคะแต่ไม่ได้แต่การดื่มน้ำหลังอาหารเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ดักไขมัน
ครับ ครับ อืมครับ
<laughs> ใช่
เพราะนั้นโดยสรุปแล้วเท่าที่ฟังคุณหมอมาเนี่ยก็คือการการดื่มน้ำมากๆในแต่ละวันเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีแต่ว่าต้องค่อยๆดื่มค่อยๆซึมไปเรื่อยๆ
ใช่ค่ะใช่
ไม่ใช่ดื่มทีเดียว นะครับจะน้ำเย็นหรือว่าน้ำอุณหภูมิปกติ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ก็เอาที่ชอบได้หมด
หรือ เอาที่ชอบได้เลยนะครับ
แต่ว่าขอว่าอย่าเป็นน้ำหวานน้ำอัดลมนะคะ
อืมถ้าอย่างนั้นมันก็เป็นผลเสียด้านอื่นๆไปว่าเป็นมีส่วนผสมของน้ำตาลไปกัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับครับ
ใช่ค่ะ
วันนี้ขอบคุณคุณหมอนะครับที่ให้ความรู้นะครับ
ค่ะยินดีค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับแพทย์หญิงธิดากานต์ รุจิพัฒนกุลนะครับแพทย์วุฒิบัตรเวชศาสตร์ชะลอวัยสหรัฐอเมริกานะครับก็ขอสรุปอีกสักครั้งหนึ่งว่าการดื่มน้ำมากๆทุกวันไม่ว่าจะน้ำเย็นหรือน้ำอุณหภูมิปกติคุณหมอบอกแล้วว่าไม่ได้มีผลอะไรนะครับก็สามารถดื่มได้เอาถ้าเราชอบดื่มน้ำเย็นก็ดื่มได้เลยถ้าชอบดื่มน้ำอุณหภูมิปกติก็ดื่มได้เลยเช่นกันไม่ได้มีผลเสียอะไรการดื่มน้ำเย็นที่มีการส่งต่อกันว่าดื่มแล้วทำให้ไตทำงานหนักนั้นไม่จริง ดื่มน้ำเย็นทำให้น้ำหนักลดก็ไม่จริงนะครับดื่มน้ำเย็นมากทำให้กล้ามเนื้อแขนขาอ่อนแรงก็ไม่จริงอีกเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นทั้งหมด ที่ส่งต่อๆกันคุณหมอยืนยันแล้วว่าไม่จริงแต่ว่าการดื่มน้ำมากๆค่อยๆดื่มค่อยๆซึมไปตลอดทั้งวันอย่างนี้คือสิ่งที่ดีที่สุดอันนี้จริงแน่นอนครับ
หนึ่งปัญหากับหมออาสาแปซิฟิก